สุ่มชุดบอลใหม่เราหมดกี่เพชรนะครับผมทุกคน สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมพี่ต้นกล้านะผมมาแล้วครับผมกับแพ็คชุดบอลแปดปีนั่นเองนะผมซึ่งผมบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เขาเคยมาขายเป็นโค้ดแล้วมีคนขายกันเยอะมากที่เขาแจกในงานเกมนั่นเองนะครับผมอ่ะชุดมันก็คือตัวนี้เลยนะครับผมทุกคนนี่เป็นไงล่ะเพราะว่าเพิ่งเข้ามาในกิจกรรมประมาณเดือนที่แล้วมั้งที่ว่าเขาแจกที่งานเกมอ่ะผมทุกคนเราก็เลยจะมาสุ่มกันนะครับผมซึ่งมันใช้โทเค็นสากลนะครับผมใช้ได้หลายตู้ด้วยพี่ก้าวมีอยู่แล้วหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโทเค็นนั่นเองนะครับนี่ให้ทุกคนดูเป็นไงโอ้โหอย่างเฟี้ยวผมทุกคน นี่ มันก็สวยนะเสื้อมันนะสวยผมทุกคนครับเอฟเฟกต์มันไม่เยอะด้วยนะครับผมสำหรับพี่ก้าพี่ก้ามองว่ามันเท่นะเออมันเท่ดีครับผมทุกคนมางั้นเดี๋ยวเรามาลองสุ่มเลยดีกว่านะครับผมทุกคนมันมีหลายตัวนะจริงๆเนี่ยเข้ามาดูหน้าแลกเปลี่ยนได้นะครับผมแต่เราจะเอาตัวนี้สองร้อยสามสิบเก้าโทเค็นซึ่งเราขาดอีกแค่หนึ่งร้อยสิบโทเค็นนี่ไงลองกดดูนี่ว่ามันจะออกบ้างหรือเปล่านะครับมาเริ่มสุ่มเลยผมทุกคนครับไม่เสียเวลา โอ้โหโทเค็นล้วนๆ โอ้โหไม่ได้ของถาวรเลยเหรอวะ โอ้โหยี่สิบสี่ชั่วโมงทั้งนั้นเลยคุณดู อือหือ โอ้โห มันมีใครกดแล้วมันออกไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โหตอนนี้เราสุ่มมาสองร้อยยี่สิบเอ็ดโทเค็นแล้วนะครับผมทุกคนคือจริงๆเนี่ยเรามีอยู่แล้วร้อยกว่านะครับผมทุกคนโอ้โหแต่รางวัลไม่ไม่ออกเลยว่ะคุณดู โอ้โหคิดดูยี่สิบสี่ชั่วโมงล้วนมันจะเกลือไปไหนเนี่ยก้า โอ้ย โอ้ยหนอน้องเอ้ยน้อง ไหนไหนไหนขอขอสักทีดิมันออกไหมเนี่ย โอ้ยคือเผื่อคนดูไม่รู้นะผมเขามีลดราคาผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเฉพาะเจ็ดวันแรกนะครับผมทุกคนพอเราสุ่มมาสองร้อยห้าสิบโทเค็นนะครับผมทุกคนนะซื้อเลยดีกว่าเนี่ยแล้วทำไมไอ้เสื้อสีแดงมันแพงจังวะคุณดู โอ้ยได้มาแล้วหวานเจี๊ยบเลยพี่เอ้ยเปิดเลยอย่างเงี้ยสมใส่เลยพี่อุ้ยหลายชิ้นมีดวงตรงดวงตาด้วยนะครับผมทุกคนเป็นไงมันหล่อเท่กันหรือเปล่าผมทุกคนครับคือจริงๆพี่ก้าสรุปเพชรให้ไม่ได้นะเพราะว่าพี่ก้าเนี่ยสุ่มมาไม่ได้ครบแบบสองร้อยสามสิบเก้าโทเค็นนะครับผมพี่ก้าสุ่มมาแค่ร้อยกว่าโทเค็นนะครับผมเรามีอยู่แล้วร้อยหนึ่งไง ในส่วนเสื้อมันมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างพี่ก้าเอฟเฟกต์พิเศษอะไรไม่มีนะครับผมมีแค่ที่ตัวเสื้อมันที่เป็นแบบว่ามีไฟออกมานิดๆตรงที่แขนนะครับผมทุกคนแล้วก็ตรงข้างๆเสื้อมันนะครับผมเห็นไหมเนี่ยจะมีออกมานิดนึงนะครับผมทุกคนแล้วถ้าสมมุติเราเอาไปใส่กับเซตอื่นล่ะพี่ก้ามันจะเท่ไหมครับพี่เดี๋ยวลองให้นะครับผมทุกคนอ่ะ
Don't blink. The show's about to begin.
ลองอ่ะ สมมติเซตสองผมเราเปลี่ยนแค่เสื้ออ่ะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมันก็สวยเหมือนกันฮะมันอยู่ที่เราชอบแหละผมว่านะ อืมดวงตรงดวงตาอะไรทุกอย่างคือมา
Don't blink.
ครบหมดเลยอ่ะ
The show's about to begin.
เท่อยู่เท่อยู่ชุดนี้เอาได้อยู่โดยเฉพาะเสื้อกางเกงรองเท้าคือไม่มีอะไรน่าเกลียดนะครับผมคือใส่ได้ทั้ง
Don't blink.
ตัวของมันอ่ะเออหล่อเลยอ่ะ
The show's about to begin.
แล้วก็เขาจะมีสกายวิงที่เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้นะครับผมนะคนที่ว่ามีอ่า วี ไอ พี แปดนะผมมันสามารถเข้ามาสุ่มได้ก่อนนะครับผมทุกคนนี่พี่กาลองสุ่มให้ทุกคนเอาไปใช้งานได้ดูแล้วกันเนาะ ช่วงนี้เพชรน้อยนะครับผมนะใช้เปลืองมากไม่ค่อยได้นะลองเลยแปดทีมันไม่เกลือแน่นอนอ่ะ เคียวไม่หยุดล่ะน้องเอ้ย โอ้ โอ้โห โอ้โหเคียวโอ้โห โอ้โห หมดตู้ แน่นอนว่าถ้ามันหมดตู้อย่างนี้นะผม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง เพชรแน่นอนนะครับผมเพื่อนๆก็ตามนั้นเลยฮะ อืม เท่เท่เลยเปลืองตังกูเท่เลยเหลืออยู่พันหกแล้วก็เขาจะมีชุดจราชนด้วยนะครับผมผู้มั่งมีเซตนี้นะครับผมซึ่งจะมีเลขอันดับพิเศษด้วยนะครับผมตอนนี้คือคนที่มี วี แปด สามารถเข้ามาสุ่มได้ก่อนแล้วตัวเลขไปถึง สี่ ห้า หก แล้วนะครับผมทุกคนอืมก็ตามนั้นนะครับผมแต่ผมไม่ค่อยอยากได้เพราะว่าผมมองมันเป็นการย้อมสีเฉยๆสำหรับพี่ก้านะ
Don't blink.
เออ นี่เราสวมใส่มาเลยผมทุกคนครับแล้วก็ยังมีอาวุธเคียวด้วยนะเดี๋ยวพี่ก้าขอไปดูเคียวแป๊บ นี่ตัวเคียวถือหน้าล็อบบี้ไม่ได้นะครับผมทุกคนโอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไป
Don't blink.
ดูในเกมนะผมแต่ก่อนที่ว่าเราไปดูในเกมพี่ก้ามีไอเทมมานำเสนอนะครับและนี่คือพัดลมระบายความร้อน
The show's about to begin.
เอ เค เอ แอล หนึ่งเก้า นั่นเองนะครับวิธีใช้งานเนี่ยง่ายมากเลยนะผมสำหรับคนที่ว่าชอบดันแต้มมือถือแล้วมือถือร้อนเราแค่เอาไปแปะนะผมและปรับโหมดความเย็นได้ด้วยนะผมเล่นแบบนี้สบายเลยไม่หนักด้วยนะครับผมทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครบอกว่าเฮ้ยยังเย็นไม่พอพี่ก้าเขามีรุ่น GM เจ็ดร้อย นะครับผมทุกคนซึ่งตัวนี้จะทำความเย็นได้ดีกว่านะครับผมเพื่อนๆครับแล้วก็จะมีโหมด เอ ไอ ในการช่วยคุมอุณหภูมิความเย็นของมือถือด้วยนะครับนี่ผมทุกคนสามารถปรับโหมดและแปะไปที่มือถือได้เลยนะครับผมและเราสามารถปิดไฟได้ด้วยนะครับผมเพื่อนๆใครชอบสามารถกดที่ผลิตภัณฑ์ได้เลยนะครับอ่ะนี่ผมให้ดูรุ่นชัดๆนะครับผมทุกคนนี่คือ GM เจ็ดร้อย นะครับผมมี เอ ไอ นะและตัวนี้คือหูฟังไวเลสนะครับผมทุกคนนี่เห็นไหมอ่ารุ่น เอ็กซ์ ที หกสิบหก Pro นะครับผมซึ่งตัวนี้จะมีโหมด gaming ด้วยนะผมเมื่อปรับปุ๊บจะไม่มีเสียง delay นั่นเองนะครับผมทุกคนใส่แบบคล้องหูสบายๆไม่เจ็บหูด้วยพี่ก้าก็ใช้งานทุกวันนะครับผมตัวนี้นะใครสนใจก็ผลิตภัณฑ์ทางซ้ายมือนะครับ โอเคครับงั้นเราไปดูในเกมเลยดีกว่านะครับผมทุกคนมาแล้วครับเรามาอยู่ที่หน้าตัวเกมกันแล้วครับผมทุกคนให้ดูชุดก่อนมันเท่ไหมโอ้โห มันก็เท่อยู่แหละมันก็เฟี้ยวอยู่คนดู รออยู่รออยู่เพราะก่อนหน้านี้เขาขายเป็นโค้ดเนี่ยผมเห็นราคาขึ้นเป็นพันนะตอนนี้เข้าไม้สุ่มแล้วก็ใครที่รอก็ถือว่าคุ้มอยู่ มาแล้วครับผมนั้นนั่งกันมาครับสามคนเอ้ยพี่เฉาขับดีๆน้องคือคนที่เป็นเจ้าของนะผมจะนั่งด้านหลังนะครับผมจะมีมงกุฎอยู่บนหัวนะผมว่าเฮ้ยสกายวีเนี่ยเป็นของเรานะพี่เฉาขับดีๆน้องกายระวังตกนะน้องนั่งข้างหน้าน่ะ
ได้เลยพี่
I'll reclaim what was taken from our people.
อุ้ยเสียง โอ้โหแม่งยานลบเลยนะเนี่ย คือต่อให้ใครมีสกายวิงอันไหนมามันจะมาใช้อันนี้หมดเลยนะครับผมทุกคนเฮ้ยแต่มันก็เท่ดีนะ แม่งไม่ต้องแยกจากกันด้วยทีเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าพี่เฉาลองกดแยกนี้
เตรียมตัว
อ่าถ้ากดแยกมันก็จะออกไปนะผมไปขึ้นของสกายวิงตัวเองนั่นเองนะครับผมทุกคน อ่าไม่มีคนขับแล้วติงต้องอีกแล้วกู เท่ดีว่ะ โอ้ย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 เลี้ยวเอออุ้ยลงมามีเสียงด้วยนะครับผมทุกคน
ได้ปืนแล้ว
ไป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 เพื่อน ไปหาปืนกันดีกว่า อันนี้ก็ พี เก้าสิบ เลเวลเจ็ดอันใหม่นะครับผมพี่ก้าลงคลิปรีวิวไปแล้วนะคนดูลงไปดูได้นะ เขาบอกว่า วี เอส มีการ nerf มาเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูผมดูนะว่า nerf มาจริงหรือเปล่า ผมไม่ค่อยเชื่อ จี เอ็ม ด้วยประเด็นนะ nerf มาแล้วเขาไม่เขียนบอกผมไปนั่งผมไปถามเขาแล้วนะว่าที่ nerf นี่คือ nerf อะไรเขาก็ไม่ตอบผม จอบจับจอบจับจอบจับ ไปไปไล่คิวเลยเราของแท้อยู่แล้วของประมาณนี้ถือว่าพอแล้วเยอะแล้ว
เขาอยู่บ้านแอลฝั่งโน้นแล้วพี่
มาไม่ไม่เขากำลังเดิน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 ฝั่งเราแล้ว เดินข้ามมาแล้วเดินข้ามมาแล้วไปทางบ้านเดียวทางขวา
เขาขึ้นบ้านแอลขวาแล้วพี่
เออ อันนี้คือ nerf แล้วจริงเหรอวะเจม ข้างนอกอีกตัวหนึ่งข้างนอกตัวหนึ่ง นู้นอยู่หลังก้อนหินหลังก้อนหิน
เออก้อนหินเจ็บอยู่นะพี่
ยังยังอยู่หลังก้อนหินครับ
โอเคยิงปืนไฟเผาเลยงั้นนะ เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ
อ้าวเนาะ
สวยหวานเจี๊ยบ เฮ้ยที่เขาอยู่ในตู้ที่เขาในตู้ นี่มันเนาะนี่มัน nerf แล้วจริงเหรอวะวีเดสเนี่ย
Double kill.
ปกติเลยนะเนี่ยเจียมโกหกแล้ว เฮ้ยเหมือนเขาชุบได้นะข้างหน้าข้างหน้าไปแล้ว
เฮ้ยมีตัวลงข้างหน้าเลยพี่
น็อกน็อกน็อก ทะลึ่งไง
Triple kill.
ทะลึ่งไง
ข้างหลังอีกพี่ทางก้อนหินใหญ่ฝั่ง
ที่หลังหลัง
โอเคก็หนึ่งใหญ่
ร้อยห้าสิบเฮ้ยมีตัวประชิด
มาแล้วมาใกล้แล้วมาใกล้แล้ว น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
โอเคครับพี่ ตัวประชิดน็อกใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ตัวตัวชิ้นน็อก
Quadra kill.
ข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่ง น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง ไปอีกหนึ่งไปอีกหนึ่งไปอีกหนึ่งไปหนึ่งโหมี
Dominating.
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ด้วยว่ะทะลึ่ง นี่น่าเป็นที่หลังอ่ะแต่มันตายไปแค่สองนะระวังนะ
ได้ครับพี่
เออมาแบบเป็นทีมมันตึงหน่อยผมนะทีนี้ถ้าผมมาโซโล่นะแป๊บเดียวจบอีกเชื่อผมไหมล่ะตอนนี้คนได้เหลือประมาณห้าคนแล้วมั้งถ้าโซโล่อ่ะ มีตัวในลงรถทางด้านขวาในคาตูกำลังวิ่งออกจะขึ้นไปทางนู้นทาง airdrop สวย หวานเจี๊ยบ น่ะแก๊งเราก็วีเดนเหมือนเดิมนะเขาบอกเขา nerf nerf ยังไงเกมไปข้างหน้าข้างหน้าเดินลงมาแล้วทางสะพานเดินทางไปเดินไปทางสะพานสองแปดห้า นู่นวิ่งวิ่งบนสะพาน โหเจ็บอะแอบหลังกล่องแล้วอะ น็อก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 จะไปไหนล่ะหนูเรียก airdrop ไม่ใช่หรือมาคุยกันก่อนสิไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
Unstoppable.
ทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็ตายซะข้างหน้าขึ้นเขาอะ วางไอ้บอวางไอ้บอ
ด้านขวามีคนยิงด้วย
อุ้ยเจ็บหนักเลยอะไม่แตกอะ
ผมช่วยเจาะให้
สวย
เอ้า
ไม่เป็นไรทางขวาทางขวาอุ้ยคมคมมาชาร์จ
มัน โดนตัวเฮ้ยพี่เอ้า
โอ้โหสวยไกล
กายดีจูพี่กาก่อนเลย
ตายแล้วตายน็อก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 เกือบไปแล้ว ลงบนเหรอ แล้วทางหลังตายยังอะ
พี่ข้างข้างบนมีนะ
ยังเลยพี่สะพานอะ
โอเค เห็นแล้วแล้ว
ทางไอวอลกันนะครับ
สวย ตัวหนึ่งตรงตรงเสาตรงเสาตรงเสา น็อกน็อกน็อกตรงเสาน็อก สวยหวานเจี๊ยบสิบสี่คนเกมนี้มีตึงนะผมทุกคน
Rampage!
ข้างล่างข้างล่างตรงเต็นท์ โอ้โหเสียดายหลังไอ้บอ ไม่ได้ว่ะต้องลงต้องลงต้องลง มาดิมาดิมาดิผมมีคนนิวเว้ยถ้าจะวัดกันนะผมมีคนนิวเว้ย เฮ้ยกายตั้งตู้เลยน้อง อุ้ยใครดูดิอะ
พี่มีคน
มีเท้าขึ้นเท้าขึ้นกับเราเท้าขึ้นเรา
เสียงใคร มามาข้างหลังนี่ไง ก็ว่าอยู่มีเสียงใครมาข้างหลัง
มาดิมีเพชรอย่างเดียว
เวกเตอร์คู่ อุ้ยข้างบนมา
น็อกน็อกน็อก
เหลือตัวบนพี่
โอเค ชุบชุบเจ้าชุบเจ้าเจ้าอยู่ไหนวะ
มันซ้ำผมแล้วพี่
โอเค
Killing spree!
โอ้ยกล้ามาชาร์จพี่แม่งเลยกูไม่เห็นกูปาระเบิดอยู่สวย อ้าวแต่กูทำดีแล้วน้องไม่เป็นไร เฮ้ย
มีตี้อื่นมาซ้อนพอดีเลย
ไม่เป็นไรน้องทำดีแล้วเอ้ยเราขึ้นแรงแล้วปะเนี่ย heroic เลยเหรอสวยพี่เกมเดียวขึ้น heroic ผมทุกคนนะ ครับผมนะก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะผมเป็นไงบ้างกับชุดใหม่นะครับผมทุกคนเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าส่วน วี เอส ที่เขาบอกว่า nerf ก็ผมว่ามันไม่ได้ nerf นะสำหรับผมผมยังเล่นเหมือนเดิมนะครับผมทุกคนไม่รู้ว่าเขา nerf อะไรนะที่เขาบอกว่า nerf นะครับผม nerf ทิปหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะครับผมส่วนสกายวิงก็ถือว่าสวยงามนะครับผมทุกคนแต่เราหาเคียวไม่เจอเนาะโอเควันนี้พี่ก้าวขอตัวกลับลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ